คุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่เราได้เชิญนนทนนท์นะครับมาร่วมกิจกรรม TICA Connect ครั้งที่ 7 ของเรานะครับเพราะว่านนท์เองเนี่ยนอกจากจะเป็นนักร้องที่มากความสามารถแล้วเนี่ยนนท์เนี่ยถึงเวลาเนี่ยจะเชิญน้องๆแฟนคลับนะครับไปร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมมากมายขออนุญาตถามน้องนนท์นิดนึงเผื่อคนที่ยังไม่ทราบนะฮะกิจกรรมที่เรามักจะชวนแฟนคลับไปทำเนี่ยจะเป็นกิจกรรมอาสาประเภทไหนฮะ
ครับผม ครับ เออจริงๆถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นวันเกิดนนท์ทุกปีครับเราจะมีไปแบบทำกิจกรรมกับบ้านเด็กบ้างบ้านผู้สูงอายุบ้างหรือว่าเป็นบ้านของภรรยาของทหารผ่านศึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืมอืม อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นล่าสุดก็จะเป็นป่าชายเลนครับที่เราไปดูเรื่องของขยะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนหาเรื่องที่จะเจอเขาด้วย
โอ้
<laughs> แล้วก็มีอะไรให้ทำกันด้วยแล้วสิ่งที่ทำมันเป็นสิ่งที่ดีกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ อืมสุดยอดมากเลยอยากจะให้น้องนนท์เนี่ยได้ฝากอะไรไปถึงแฟนๆหรือคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะเพื่อที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เยาวชนเนี่ยนะฮะอาจจะเรียกว่ามีจิตอาสาเพื่อจะทำเพื่อคนอื่นมากยิ่งขึ้นเพื่อโลกใบนี้มากยิ่งขึ้นครับ
ครับ อืม อ่า ผมว่าเหรอเอาเล็กๆและง่ายๆที่มักจะโดนมองข้ามก่อนเลยคือการแชร์
อืม
positive energy ซึ่งกันและกันผมว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยอาจจะไม่ต้องทำเป็น
อืม ครับ
action ใหญ่ๆก่อนเริ่มจากการส่งต่อความรู้สึกดีๆความสุขคนนี้แบบเอ้ยรู้สึกวันนี้เหนื่อยจังลองเข้าไปให้กำลังใจกันแบบไม่รู้จักกันอ่ะ
อ่ะ พลังบวก อืมครับ
ลองดูผมว่าอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์เหมือนกันที่เราจะต่อยอดความรู้สึกเหล่านั้นเป็นการกระทำ
อ๋อ
action ที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับโอ้โหสุดยอด
เพราะนั้นผมว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในยุคของโซเชียลมีเดียตอนนี้ที่ physical เราไกลกันแต่ว่าโซเชียลเรายิ่งต้องใกล้กันมากขึ้นเรามองว่างั้น
ครับ ครับผม แน่นอนนะยิ่งอาจจะไปเที่ยวไหนทำอะไรช่วงนี้อาจจะลำบากนิดหน่อย
ลำบากลำบากนิดหน่อยลำบากนิดหน่อย
<laughs> นะฮะสำหรับหลายคนอาจจะไม่นิดหน่อยก็ได้นะ
ใช่ครับมากๆเลยแหละบางคนใช่
โน นะ ครับสุดท้ายล่าสุดที่อยากจะให้น้องนนท์นะครับได้ฝากผลงานล่าสุดตอนนี้สักนิดหนึ่งครับ
ผลงานตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มอยู่ครับ แต่ว่าก็จะมีโปรเจกต์ที่นนท์ได้ไปร่วมกับทาง JOOX นะครับ ล่าสุดก็จะเป็นชื่อเพลงว่าแน่ใจไหม
อืม
ซึ่งก็อันนี้ขอบคุณคนฟังด้วยทุกคนครับ เพราะตอนนี้เพลงก็อยู่ในชาร์ตแล้วเป็นที่เรียบร้อย อยู่ top 1 บ้าง
ครับ
top 5 top 10 บ้าง ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวนนท์และโดยเฉพาะทีมงานเบื้องหลังทุกคนที่ตั้งใจทำงานนี้มากๆ โดยที่แน่นอนแหละ
ครับ
ตอนนี้มันก็มีขีดจำกัดต่างๆ มันทำให้งานที่เราทำอยู่มันยากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
เพราะนั้นก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกการ
ครับ
support แล้วก็ฝากฟังเพลงนี้ต่อกันไปเรื่อยๆเพื่อที่จะรอในส่วนของอัลบั้มที่จะออกมาด้วย
สุดยอดครับเยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับนนทนนท์ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ